สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเจติดากรมวัง อยู่ชั้นอนุบาล2/1ห้องเรียนกับเอ๋เราหัวห้องโคงานรองรับปังเรียก2คนขนมปัง14คนขนมเปี๊ยะ4คนตกลงอนุบาล2/1เป็นเรื่องขนมปังเพราะจะเป็นเรื่องมากกว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชญาธิดาเชื้อดี ชื่อเล่นชื่อน้องโยกัสอยู่อนุบาล2/1อยู่ห้องครูซิงกับคุณหญิงประสบการณ์เดิมแม่ทำแซนด์วิชให้กินแซนด์วิชทำมาจากขนมปังขนมปังมีหลายสีหนูชอบกินขนมปังหนูกินขนมปังกับนมขนมปังอร่อยมากขอบคุณค่ะ ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอาริสาราจารหอชื่อเล่นชื่อน้องอาริสอยู่อนุบาล2/1อยู่ห้องครูทิพย์กับครูเอกคำถามที่หนูอยากรู้ 1ขนมปังทำเองได้ไหม2ขนมปังทำมาจากอะไร3ทานขนมปังแทนข้าวได้ไหม4ขนมปังมีกี่แบบ5ขนมปังทำได้อย่างไรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิทยานันท์ตาอยู่ชั้นป.3/1อยู่ห้องคุณครูพิมพ์กับคุณครูเอ๋ ลักษณะของขนมปังมีแผ่นสีขาวมีรูปต่างๆขนมปังทำมาจากแป้งสาลีผสมกับน้ำกับยีสต์ ประโยชน์ของขนมปัง ขนมปังจืดขนมปังหวานหน้าแฮมเบอร์เกอร์โดนัทแซนด์วิช กินน้ำมัน ลูกเจเป็นรูปขนมปัง กระดาษเช็ดชีทำเป็นรูปขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ห้าลูกเป็นรูปขนมปังขอบคุณค่ะ